อิสระค่ะได้ได้แล้วค่ะสัญญาอันนี้ก็หมดแล้วเลยไหมคะค่ะก็จะหมดสิ้นปีนี้ค่ะอย่างการตกลงตัดสินใจอะไรอย่างเงี้ยคือเรามองไปทางไหนยังไงถึงอยากจะเป็นนักแสดงอิสระเอ่อจริงๆก็มีการพูดคุยกันกับทางช่องมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะคะแล้วก็ออก็สุดท้ายก็ทั้งผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายก็เลยแบบเหมือนตกลงคุยกันแล้วก็ ก็แฮปปี้ค่ะทุกคนก็แบบว่าเออก็เป็นอิสระหลายคนก็ค่อนข้างตกใจเพราะเหมือนมินก็เป็นเหมือนแถวแถวหน้าของช่องอะไรอย่างเงี้ยเป็นตัวท็อปเออแล้วทอไมาจากใจมาจากใจยากมั้ยเออยากเพราะว่าอย่างคือตัวมินเองก็ไม่เคยคิดเพราะว่าคือช่องจก็เหมือนครอบครัวอ่บ้านก็คือบ้านนะเนาะแล้วก็วันหนึ่งถ้าเราจะเติบโตไปในทิศทางไหนยังไงเราก็รักกันอะค่ะใช่ก็ ไม่ว่ายังไงก็มินก็ยังรับใช้ช่องเจ็ดได้เสมอนะอันนี้คือเรายอมทิ้งัลังนางเอกโอ้ยัลังอะไรพลังอะไรไม่มีบัลังอะไรทั้งนั้นละค่ะใช่เราก็คนธรรมดาเป็นนักแสดงคนหนึ่งที่ก็ก็อยู่ในวงการมันถึงจุดที่เราอิ่มตัวหรืออยากไปลองอะไรใหม่ๆอะไร ไม่หรอกมันไม่มีอะไรอิ่มตัวทั้งนั้นแหละเพราะว่าโลกมันก็ดําเนินไปอ่ะเนาะล้วก็อย่างที่เรารู้ว่าโลกมันก็เปลี่ยนแล้วก็ยุคสมัยมันก็เปลี่ยนในโลกปัจจุบันก็ออนไลน์ก็มีผลใช่ไหมก็อย่างที่เราเห็นกันว่าทุกวันนี้ข่าวก็ยังทําในมือถือหรือว่าซีรีส์หรือทีวีต่างๆอะไรเงี้ยก็มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เนาะแล้วก็เราก็ผู้ใหญ่ก็มีการแนะนํากันมาอะไรเงี้ยค่ะว่ามันก็เหมือนถึงการเปลี่ยนแปลงแล้วอะไรเงี้ยเราก็ ไม่ได้ไปไหนเราก็สามารถที่จะรับใช้ช่องเจ็ดได้เหมือนเดิม,มแล้วก็ทํางานออนไลน์ด้านต่างๆได้มากขึ้นในแพลตฟอร์มต่างๆที่เกิดขึ้นค่ะละักษณะงาน <ไป S 1> จะเปลี่ยนไปจากเดิมเยอะไหมคะหมายถึงว่าแต่ก่อนเราเล่นแต่ละคร้วจะเป็นในอย่างอื่นค่ะก็ะจะได้เห็นมินในมุมที่หลากหลายมากขึ้นแน่นอนค่ะคนจีบเยอะไหมคะเพราะรู้ว่าเป็นโซ่เป็นโซ่เป็นสละค่ะก็ตอนนี้ก็มีผู้จัดหลายหลายหลายท่าน่ะนะคะแล้วก็มีจากหลากหลายช่องติดต่อมาค่ะตอนนี้ก็ยังอยู่ในขั้นตอนการคัดสรรบท พีเอสผู้จัดการบินก็กําลังดูอยู่ว่าเป็นยังไงไรเหมาะสมแล้วโอกาสที่จะเราลงรับปั๊มาอะไรอย่างเงี้ยจะเปนีไหมหรือจะยังคงคว่เป็นอิสระตอนนี้ยังไม่มีอะค่ะตอนนี้คือใจเราก็คุยกับช่องแค่ว่าเราเราเราไม่ได้เซ็นต่อแต่ว่าเราก็ไม่ได้มีที่ไปที่ไหนอะไรชัดเจนเราก็บอกว่าเราก็คือแค่ไม่ได้เซ็นเราก็เป็นอิสระค่ะ เห็นว่าเราจะไปบอกว่าสั่งเล่นละครคู่พี่บอยกับไม่มีไม่ม so ีค่ะใช่ยังไม่มีแตเคยได้ยินข uh ่าวนี้ยมัหมันเหมือนแบบโดนจับคู่กันไปพี่บอยอ่ะเหรอก็มีคนจิ้นมาตั้งแต่สมัยเข้าวงการพี่บอยอ่ะคนก็อยากให้เล่นละครด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พอเป็นอิสระก็มีโอกาสที่คนจะจิ้นได้ใช่มีความเป็นไปได้ไม่ใช่เหมือนแฟนก็รอดูงานคู่ของเราใช่ ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่ายังไม่ยังไม่มินตัวมินนะมินยังไม่ทราบข่าวเรื่องนี้ยังไม่ยังไม่รู้พี่บอยพี่บอยเป็นยังไงเหมือนกันแต่ก็คุยกันก็เจอกันตามร้านทำผมเนี่ยมึงเจอกันไม่นานเจอกันเออพี่บอยก็แบบตลกน่ารักเหมือนเดิมแต่ผู้ใหญ่ก็ไม่ได้มีติดต่อหรือว่าเอ๊ะมีส่งบทมาให้ดูอะไรอี่งี้นั้นเออก็มีส่งบทมาค่ะมีส่งบทมาแต่ว่ายังยังไม่ได้ยินชื่อพี่บอยนะมีการจับพระเอกคนไหนมา ให้เราลองดูกันไหมคะว่าจะเล่นบบคู่กับคนนี้เอออันนี้มินยังไม่ทราบเรื่องของตัวพระเอก,กน,นะคะ<ม>แต่ว่าเรารู้เรื่องของรายละเอียดบทมากกว่าใช่เพราะตอนนี้หลักๆน่าจะเป็นเรื่องของการข้าศน์บทมากกว่า<ม>เพราะว่าเราก็อยากเติบโตแล้วก็เล่นอะไรที่มันแตกต่างมากขึ้น<ม>แล้วก็อยากใหออ้แฟนๆที่ติดตามให้กําลังใจมินนะคะก็ได้เห็นมินในพัฒนาการที่มากขึ้นในด้านของการแสดงะคะ่ะอย่างบ<ม><ม>อกที่ช่องสามลงมามเราดูน่าสนใจยังไงไหเออ อุ้ยน่าสนใจทุกเรื่องเลยตอนนี้บทเข้ามาค่อนข้างเยอะเลยค่ะเป็นได้ัี่จะเล่นกับช่องสากเป็นไปได้กับทุกช่องเลยค่ะใช่เพราะตอนนี้คือคําว่าอิสระก็คือรับใช้ได้ทุกคนแสดงว่าบทที่จะเลือกจะเปิดตัวกับบ้านอื่นมันต้องแรงต้องต้องต้องตัง มินว่าไม่ได้วัดที่ความเผ็ดนะเพราะว่าอย่างเราก็เพิ่งเล่นเผ็ดๆมา,มาใช่มินว่ามันเป็นเรื่องของบทบาทที่เหมาะสมมากกว่าใจ<ช>เราใจเราที่อยากแบบเหมือนอย่างถ้าเราเพิ่งเล่นเผ็ดๆ,ๆ,ๆมาอย่างเงี้ยเราอาจจะไม่ได้แบบอยากเล่นเหมือนเดิมในในปีเพราะเวลาเราถ่ายละครเราถ่ายปีละเรื่องอย่างเงี้ยค่ะ<ม>คือถ้าเราเล่นติดกันเท่ากับเราเล่นแบบนั้น,นะ<ม>่ะสองปีสำหรับอาชีพนักสแสดงเองก็อาจจะ เหมือนอยากสลับสลับไปมามากกว่าค่ะหรือย่านไหนเรื่องค่ะอย่างตอนที่ออกจากอย่างพี่ยุ้ยล่าสุดเขาก็โดนกระแสรเรื่องแบบอากาตันยูอากาตันยูอะไรอย่างเงี้ยอย่างเรากลัวโดนแบบเขาบ้างไหมคะ มินว่าการแสดงข้อคิดเห็นมันก็สามารถเกิดขึ้นได้ตลอดอะนะเนาะใช่แล้วเราก็เข้าใจคือคือจริงๆตัวมินเองอ่ะก็อยากจะออกมาพูดกับแฟนๆที่ติดตามมินมาตลอดแล้วก็อยากจะพูดด้วยความจริงใจแล้วก็เปิดเผยแบบไม่มีกั๊กเลยว่าเ,าเราเราเราเข้าใจถึงการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้คือในอดีตเราเคยเป็นมายังไงเราไม่เคยลืมแล้วเราก็ขอบคุณไม่มีช่องเจ็ดก็ไม่มีมินในวันนี้ถามมินว่าวันนี้ใจหายไหมใจหายมากคือวันนั้นที่ ไปคุยกับผู้ใหญ่อ่ะก็คือกอดก็ก็แบบน้ำตาคออ่ะเออก็มันมันเหมือนกับบ้านก็คือบ้านอ่ะไม่ว่าเราจะไปไหนเราก็ยังเราก็ยังคงรักครอบครัวนี้เสมอแล้วก็คือมีรู้สึกว่าเราก็เราก็เติบโตแล้วก็พัฒนาค่ะแล้วก็แล้วก็ไม่ได้มีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีต่อกันใช่มานถึงเราเรื้ยงไม่มีไม่มีใช่เราก็แต่ถามว่าถ้าวันหนึ่งมีก็ไม่เป็นไรคือเราก็อยากอบกอดแฟนคลับเราคือเราก็ยังรู้สึกว่า เราเข้าใจถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้แล้วก็เคารพเคารพในทุกๆสิทธทิที่แบบออกเสียงอะ่ะเออค่ะที่เราทำหมดสัญญาเพระเรดูว่าเราไปได้ละครกับว่าวสิทงมันเป็นเหลังนะคะที่ทำให้เราแบบว่าไำให้ต่อสัญญาเพราะเราไได้เ่อละครอ่าใช่เอเรื่องนี้ดีมากเลยค่ะเพราะว่าจริงๆก็อยากอธิบายอยู่แล้วเพราะว่าอะละครเรื่องนี้มันติดต่อกันมาตั้งแต่ต้นปีก็คือปีใหม่แล้วก็ แน่นอนว่าเราเจอโควิดแล้วก็มันก็หยุดถ่ายทําไปครึ่งปีแล้วก็แบบเหมือนกับคุยอะไรกันเสร็จหมดแล้วลงตัวหมดแล้วแล้วก็จะเปิดแล้วก็อาจจะมีการติดเรื่องของงานต่างๆเออโควิดอะไรก็ตาม,มานะคะแล้วก็พอทันใดที่เปิดกล้องเออมันก็เป็นการเหมือนเพิ่งจะคุยกันอะ่ะ ว่าเออตกลงใจยังไงผู้ใหญ่ก็เรียกเข้าไปอะไรเงี้ยค่ะกับช่องเราก็มีการปรึกษากันในในเรื่องของมุมมองต่างๆแล้วก็รูปแบบงานที่เราอยากจะทำในในอนาคตที่ต่อๆมานะคะกลายเป็นคนเข้าใจผิดวเข้าใจผิดว่าอะไผิดว่าอดว่าพี่เป็นตัววสิทธิ์เป็นพระเอกอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเออไม่ต่อสัญญาเลยไม่เลย โก้วสินเป็นน้องที่น่ารักมากแล้วก็แบบนี่ยังคุยกันแบบโก้วสินเป็นน้องที่น่ารักมากก็คือวันนี้ก็ยังก็ยังรักโก้เหมือนเดิมค่ะโก้ก็ยังเล่นติดตลกว่าพี่มินกลับมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แต่เราก็รู้สึกว่าเออคือบทบาทหรือการสมหมติของงานอะ่ะมันก็คือต้องดําเนินไปตามบทบาทชีวิตต่างๆแต่ว่าความสัมพันธ์ส่วนตัวเรายัางเหมือนเดิมเรายัางจริงใจแล้วก็แบบเคารพการตัดสินใจทุกคนแล้วก็รักทุกคนเหมือนเดิมค่ะ แสดงว่าคือเราก็ไม่ได้มีเรื่องปัญหาที่จะต้องคือมันเป็นทำนิยมเองที่มันไม่ใช่ใช่แล้วก็แบบคือก็คือมันคือจริงๆอ่ะมินยังอยากที่จะโชว์สปิริตในการที่จะเล่นต่อด้วยซ้ำใช่แล้วเราก็ยังยืนยันกับผู้ใหญ่ว่ามินยินดีที่จะเล่นต่อเต็มที่แล้วมินก็ยังทําหน้าที่นักแสดงเต็มที่เหมือนเดิมเพราะว่าเวลาเราทํางานเราก็คือเต็มร้อย ก็คือเราไมไ่เราไม่ได้ถอนตัวเองเรา,เาผู้ใหญ่ผู้ใหญ่มีการ message มาหาผู้จัดการมินค่ะว่าขอให้มินถอนตัวใช่ค่ะเพราะว่าอาจจะเป็นเหตุผลที่ผู้ใหญ่เขาคํานวณมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เคารพการตัดสินใจแล้วเราก็ได้ได้เลยเพราะยังไงเราก็ผู้ใหญ่สั่งซ้ายไปซ้ายสั่งขวาไปขวาตลอดอยู่แล้วค่ะมินถ้วันนั้นที่พอจะหมายออกมาแล้วว่าเราเนื้อหอมมากขึ้นมาเพราะว่าทุกคนก็เป็นนักเตะสัตว์ทุกคนจะตีดต้องจองต้องลง ก็ตอนนี้อย่างที่บอกอะค่ะก็คือคัดสรรอยู่ก็คือก็คือตอนนี้เข้ามาเยอะจริงๆค่ะเป็นหลายสิบเรื่องเลยมันยากไหมกับการที่พอเป็นนักแสดงมันต้องเปิดตัวแล้วปั้ง สำหรับมินมินไม่เคยคิดเรื่องนั้นเลยค่ะสำหรับมินมินอยากที่จะใช้ชีวิตแล้วมีความสุขในกองถ่ายไปทุกๆวันเพราะว่าการเป็นนักแสดงในวงการบันเทิงอ่ะเวลามันเร็วมากคือแบบแบบแบบป๊แบๆบสิแบบปีแบบแบบป๊บๆยี่สิบปีแป๊บๆสามสิบปีแล้วถ้าเราตั้งไว้ที่ที่ตัวเงินหรือความโด่งดังอะไรเงี้ยบางทีเราอาจจะไม่ได้มีความสุขแต่ถ้าเราใช้ชีวิตบนเขาเรียกว่าอะไรในการทํางานทุกๆวันแล้วเ,เน้นที่ความสัมพันธ์กับผู้คนที่เราเจอแล้วเรามีความสุขในการ ท้าทายตัวเองในสิ่งใหม่ๆที่เราทำอ่ะมินว่าอันนั้นอ่ะคือกำไรชีวิตจริงๆไม่ดูเพืจะเป็นแต่งว้าแหนบอีกแล้วธุรกิจแล้วไปแต่งว้าจะไปแต่งงานหรือเปล่าอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งไม่ใช่เรวไม่ใช่แซวแรงนะไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะก็ก็ ก็ขอบคุณช่องเจ็ดเนาะที่ให้โอกาสบินตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เป็นเวลากว่า10ปีแล้วที่ให้บินได้ลองอะไรหลายๆอย่างมากมายค่ะแล้วก็รวมถึงบทบาทที่ได้เห็นพัฒนาการของบินตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เนาะก็ขอบคุณช่องเจ็ดน,นะคะแล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนที่ให้การสนับสนุนบินมาตลอดก็บินยงังยินดีที่จะทํางานกับช่องเจ็ดเหมือนเดิมค่ะแล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนที่เป็นกําลังใจให้ด้วยแล้วก็